เมื่อหลวงปู่ปานแก้คุณไสย เรื่องต้นหางนกยูงล้มนี่เป็นอย่างนี้ จะเล่าให้ฟังย่อๆเมื่ออาตมาเป็นนาคใกล้จะบวช มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกทำ เขาทำกันด้วยวิชาที่เรียกว่าคุณคน ในวันแรกที่เธอมา เธอถูกหามเข้ามา แล้วอาตมาก็เป็นคนรดน้ำมนต์ให้ หลวงพ่อปานไม่เห็นจะว่าอะไร นั่งคุยโอ้ น้ำในตุ่มก็มี สั่งรดลงไปลดลงไป หญิงสาวคนนี้แกก็ดิ้น ยิ่งรด ก็ยิ่งดิ้นหนักเข้าหนักเข้า แกก็ฉีกเสื้อผ้าขาดหมด อีตรงนี้ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ เขาอายุสิบห้าหยกหยกสิบหกยนยอน เป็นคนขาวค่อนข้างสวย หมอก็ชักใจเต้นเหมือนกัน แต่เวลานั้นจะบวช ตัดสินใจได้ว่า เราจะปฏิบัติในด้านเนกขัมมะบารมี คือหากไม่คิดอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะคนมุงดูประมาณสองร้อยคน จะไปปลุกไปปั้มแกมันก็ไม่ถูก ตารางแน่ เข้าใจว่าไม่ถึงตารางต้องโดนประชาทัณฑ์เป็นแน่ เมื่อแกฉีกเสื้อขาดหมด แกก็ดิ้นไปดิ้นมาแล้วฟุบคว่ำลงไป คนก็มุงดูกันตอนฉีกเสื้อ ก็เห็นแล้วว่า มีแต่เนื้อกับหนัง แกไม่มีอะไรผูกมาด้วย หลวงพ่อปานก็สั่งให้รดน้ำมนต์หนัก แกก็สงบจากการดิ้น หลวงพ่อปานสั่งใหญ่ รถใหญ่ ปรากฏว่าแกลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมามีมีดโต้ยาว มีสายตาสังผูกสามปอก หล่นเป้งจากอกแกลงไป จะว่าแกซุกไว้ในเสื้อก็ไม่ได้ มีดโต้นี้ใหญ่มาก มีด้ามเหล็กไม่มีที่ซ่อนแน่ หลวงพ่อปานก็ให้คนนำมา และบอกว่าเขาทำมานะ ถ้าเด็กคนนี้อยู่ถึงเจ็ดวันตายแน่ มีดมันจะขยายตัวเต็มที่ แล้วครั้งที่สองก็โดนอีก คราวนี้โดนเลื่อยตัดเหล็ก ครั้งที่สาม โดนพวงตะปู เราย่อๆอาการเหมือนกัน เมื่อถึงวาระที่สามแล้ว ต่อไปหลวงพ่อปานก็บอกทุกคน บอกว่าจงระมัดระวังให้ดีนะ พระทุกองค์ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หน้าต่างด้านทิศตะวันตกห้ามเปิด ได้ยินเสียงอะไรโปโปเปเปแล้วก็อย่านะ อย่าทักเป็นอันขาด มันจะทำคุณไสยมาใส่ตัว ก็เป็นอันว่าทุกองค์รับฟังแล้วปฏิบัติตาม เป็นความจริงเพราะเวลาค่ำคืน เสียงหน้าต่างบ้างหน้าจั่วบ้าง คล้ายๆของหนักขว้างมาถูก แต่เวลาตอนเช้าไปจะเป็นเศษดินเศษหินเศษอิฐ ก็ไม่มีอะไรทางนั้น ถ้าเป็นคนขว้างมา สิ่งเหล่านี้ต้องตกอยู่ใกล้ๆต่อมาคืนสุดท้ายเป็นวันเสาร์ หลวงพ่อปานสั่งตีระฆัง ตอนเย็น ป่าวหมู่เทวดาฤทธิ์ทั้งหลาย บอกว่าวันนี้เขาเอาเราแน่ ทุกองค์มารวมกันที่หน้ากุฏิฉัน อย่าไปไหนเป็นอันขาด ปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยว ขี้เยี่ยวมันบนนี้ ห้ามไปนอกบริเวณกุฏิฉัน ฉันไม่เป็นไร ฉันห่วงพวกเธอว่าจะมีอันตราย ก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อปานว่า เขาจะทำอะไรขอรับ หลวงพ่อปานก็บอกว่า วันนี้เขามาฆ่าเราแน่ เขามุ่งเอาแน่ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเคราะห์ร้าย วันนี้โดน แต่ไม่เป็นไร ถ้านั่งอยู่หน้ากุฏิฉันไม่เป็นไร ก็เลยรวมตัวกันอยู่ที่นั่น เวลาประมาณสองนาฬิกา หลวงพ่อปานปลุก บอกนี่ เขาเริ่มจะลงมือแล้ว เขาตั้งพิธีแล้วนะ พวกเธอตั้งบารมีของพระพุทธเจ้าไว้ พุทโธนะ อย่าลืม พุทโธเท่านั้นนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ไม่ต้องว่าอะไรมาก นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าไว้นะ ปลอดภัยแน่ พวกเราตั้งท่าเลย นั่งกรรมฐานกันหมด แทนที่จะนอนภาวนาเฉยๆ เมื่อนั่งกรรมฐาน ในใจพอจิตสงัด เสียงปลืดแหวกอากาศ คล้ายๆลูกกระสุนปืนใหญ่ แหวกอากาศ แต่มันดังกว่านั้น พอวืดเข้ามา เสียงโพะ ทางด้านหน้าโบสถ์ และได้ยินเสียงต้นไม้ค่อยๆล้ม เมื่อเสียงนั้นหมดไปแล้ว หลวงพ่อปานก็เรียกบอก ปลอดภัยแล้วลูก เขาหมดฝีมือเท่านี้ แล้วท่านก็บอกว่า ไปดูหน้าโบสถ์สิ ฉันว่าต้นหางนกยูงล้มนะ ต้นหางนกยูงต้นนี้ โอบรอบเกือบจะสองคนโอบ ต้นใหญ่มากๆ มันล้มแบบสุภาพจริงๆ ล้มไปทางทิศตะวันออก แล้วกราบเรียนถามหลวงพ่อปานว่า เขาทำด้วยอะไร หลวงพ่อปานบอกว่า ครกตำข้าว นี่ถ้าใครโดนเข้า ตายทันที ฉันเกรงว่าพวกเธอน่ะ จะมีเคราะห์ หรือปากไม่ดี ไปทักเข้ามันจะเข้าตัว อย่างนี้เขาเรียกกันว่าคุณคน ทีนี้เวลาเช้าก็ไปค้นหากันดู ปรากฏว่าเจ้าครกลูกนั้นไปอยู่ในสระ แต่ว่าสระมันแห้งแล้ว หลวงพ่อปานท่านขุดเอาดินมาทำโคกโบสถ์ สระนั้นแห้งแล้ว ไปค้นได้ในวัดไม่เคยมีใครตำข้าว เมื่อเวลานั้นผ่านไป ความปลอดภัยมาถึงแล้ว แต่ก็ยังไม่ปลอดหมด อยู่มาอีกไม่กี่วัน ปรากฏว่าลาวคนหนึ่ง เดินทางมาถึงวัดตอนเย็น และเดินไปในป่าช้า ไปพบพระเข้า ก็ถามพระว่า กระท่อมที่เอาไว้ผีว่างๆ พอจะมีไหม อยากจะอาศัยนอน บรรดาพระก็บอกว่า กุฏิว่างมีเยอะ ศาลาก็ว่าง พักที่กุฏิศาลาจะดีกว่า ลาวคนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการ เขาต้องการจะนอนในป่าช้า เพราะว่าเขาต้องการนอนในที่สงัด วิชาการที่เขาเรียนมานั้น ต้องนอนในที่สงัด พระก็ตามใจ ก็จัดหากระท่อมที่เขาเอาไว้ศพ และเขาเอาศพไปเผาแล้ว ซึ่งมีว่างอยู่ให้พัก เมื่อพักแล้ว พระก็เอาเสื่อเอาหมอนเอามุ้ง ตักน้ำไปให้ เขาก็คุยถึงหลักวิชาการ่า เขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ พระก็ชอบใจ อยากจะเรียนกับเขา เขาก็บอกจะให้เรียน แต่วันนี้เรียนไม่ได้ เอาไว้วันหน้า ไว้วันพฤหัสจะให้เรียน พอถึงเวลาค่ำพระก็กลับ ทุกคนอยู่ในสภาพสงบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลาสองทุ่มไปหาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานก็ไม่ได้ว่าอะไร หลวงพ่อปานอธิบายธรรมะธัมโม วิธีปฏิบัติ ตำหนิความชั่วของพวกเรา ส่งเสริมความดีของพวกเรา เป็นอันว่าทุกวันต้องโดนหลวงพ่อปานด่าเสียบ้าง แล้วก็ชมบ้างสองอย่าง แต่วิธีด่าของท่าน ท่านไม่ได้ด่าหยาบ ท่านด่าคนอื่น ด่าพระวัดอื่น ด่าคนอื่น แต่ว่ามันมาชนพวกเรา แต่ความจริง ท่านไม่ได้ไปด่าใครที่ไหน เห็นพวกเราทำไม่ดี ก็พูดว่าแหม ถ้าพระของฉันเป็นอย่างนั้น ฉันจะเสียใจมาก แต่ว่าพระของฉันดีนะ อย่างนี้เป็นต้น อย่างไปพระร้องเพลงที่ศาลาปรก ศาลาปรก คือศาลาไหว้ผี สวดผี ศาลาสวดศพ อยู่ที่ป่าช้า เห็นพระร้องเพลงสององค์ ท่านไปสวนหน้าเข้า ท่านจำหน้าได้ แต่ท่านไม่พูด แล้วพูดในวันประชุมวันโกน ถือเป็นการประชุมใหญ่ ทุกวันใครขาดไม่ได้ ถ้าป่วยไข้ไม่สบายจะต้องมาลา ท่านก็คุยว่า ท่านไปวัดโน้น ไปตรวจงานก่อสร้าง ผ่านหน้าวัดวัดหนึ่ง ได้ยินเสียงคนร้องเพลงสองเสียง แล้วท่านก็ถามคนแจวเรือว่าใครร้องเพลง คนแจวเรือเขาบอกว่าพระ ถามว่าร้องที่ไหน คนแจวเรือก็บอกว่าที่ศาลาปรก ถามว่าวัดอะไร เขาก็บอกแต่ว่าลืม ท่านก็ว่าอย่างนั้น ลืมชื่อวัด แล้วท่านก็บอกว่าพระร้องเพลงนี่นะ ฉันว่ามีความเลวยิ่งกว่าหมามาก หมาไม่มีการหลอกลวงคนอื่น ท่านว่าอย่างนั้น หมาน่ะไม่หลอกลวงใคร มันแสดงตัวเป็นหมาอยู่เสมอ แต่พระไปร้องเพลงนี่เลวยิ่งกว่าหมา คือจิตใจเป็นฆราวาส แต่ทำตัวเป็นพระหลอกลวงชาวบ้าน กินข้าวของชาวบ้านแล้วจะลงนรก หมาดีกว่าตั้งเยอะ กินของใครก็ไม่ลงนรก ชาวบ้านเลี้ยงหมา มีอานิสงส์ดีกว่าพระร้องเพลง สบายใจไปเลย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่าพระร้องเพลงไม่มี ท่านด่าพระวัดอื่นหรอกนะ ท่านไม่ได้ด่าพระที่วัด แต่ว่าชมพระที่วัดของท่านดีจริงๆ ไม่มีอย่างนั้น ถ้ามีอย่างนั้นท่านจะเสียใจมาก นี่เป็นวิธีด่าพระในวัดของท่าน พวกเราได้รับทั้งคำชมคำด่า ทุกวันเป็นปกติ สบายถ้าไม่ถูกด่าเสียบ้าง ไม่โดนชมเสียบ้าง ไอ้ชมนี่ไม่สบายใจเท่าไหร่ ถ้าด่าเมื่อไหร่สบายใจเมื่อนั้น มันชื่นใจ เพราะว่าจะมีโอกาสตัดความเลวลงไป แต่วิธีด่าของท่านก็ด่าแบบนั้นแหละ ด่าชาวบ้านชาวเมืองที่ไหนก็ไม่ทราบ ไอ้คนผิดน่ะไม่ได้ถูกด่า แต่ว่ามันไปชนเข้าเอง ในเมื่อประชุมมาแล้วตอนหัวค่ำ ท่านพูดธรรมะธรรมโมให้ฟัง ชมบ้างด่าบ้างตามปกติแล้ว เราก็เข้ามานอน ท่านก็ไม่บอกยังไง ถึงเวลาตีสองมาแล้ว ตาเชิดมาปลุก ปลุกอาตมา บอกไปปลุกพระทุกองค์ อันตรายเกิดขึ้นกับหลวงพ่อแล้ว เมื่อมีคำสั่งแบบนั้นก็ได้เข้าไปดู เห็นตะขาบตัวเบ้อเริ่ม มันนอนอยู่ ท่านก็เลยรายงานว่าลาวมันทำฉัน ไปปลุกพระเร็ว ประชุมกันด่วน ตีสองแล้วนี่ มานั่งปลุกกันยังไง เพราะเจ้าประคุณนอนหลับก็ไม่ค่อยจะตื่น แต่วิธีตื่นง่ายมีอย่างหนึ่ง คือตีระฆังผิดเวลา พวกนี้ไม่ได้พร้อม ถ้าเป็นทหาร เขาเรียกว่าพร้อมอันดับหนึ่งตลอดเวลา ก็เลยย่องเข้าไปนวดระฆังเข้าให้ ระฆังใหญ่ เสียงประตูเปิดโคมคราม วิ่งตึงๆตังๆ ต่างคนต่างถือเหล็กถือขวาน ถือค้อนมาตามๆกัน คิดว่าอันตรายเกิดแก่วัด เขามาที่ระฆัง ถามว่าตีระฆังทำไม บอกว่าหลวงพ่อให้ตีเว้ย ข้าไม่รู้หรอก โน่น เรื่องของเรื่อง จะรู้เรื่องก็ไปที่หลวงพ่อ ไปกันเดี๋ยวนี้ เร็ว ด่วน หลวงพ่อต้องการพบด่วน ทุกองค์ก็ไปขัดเขมร ไม่ได้เรียบร้อยหรอก เตรียมตีกันแล้ว เตรียมรบ เพราะเขารักหลวงพ่อมาก เขาเคารพหลวงพ่อมาก เกรงว่าอันตรายจะเกิดแก่หลวงพ่อ อาวุธที่ถือมานั้น ไม่ใช่อะไร มันคือเครื่องมือทำงาน พวกขอนบ้าง พวกสิ่ว พวกขวานอะไรพวกนี้ เครื่องมือทำงานทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับรบ แต่มันก็ใช้ได้เมื่อยามจำเป็น พอเข้าไปถึงหลวงพ่อแล้ว เขาขัดเขมรไม่มีอังสะ ท่านก็ไม่ว่ายังไง บอกเอ้า พวกเรามาดูอะไรนี่ ท่านมีตะเกียงลานอยู่สามลูก ท่านไขจ้าจุดสว่าง บอกว่าเห็นอะไรไหม ก็มองดูตะขาบตัวใหญ่ ทุกองค์ถามว่า ตะขาบตัวใหญ่มันมายังไง ท่านถามว่าเมื่อตอนเย็นนี้ มีลาวมาพักที่ป่าช้าบ้างหรือเปล่า ทุกองค์ก็บอกว่ามี เพราะต่างองค์ก็ต่างรู้ บอกว่าไอ้คนเหล่านั้นมันทำฉัน มันจะปล่อยตะขาบมากัดฉัน แล้วเข้าไปในตัว ถ้ากัดเข้าแล้ว พวกเธอแก้ไม่ทันหรอก ฉันตายแน่ ก็เลยเรียนถามว่า ทำไมมันไม่กัดหลวงพ่อล่ะขอรับ บอกว่าจะกัดยังไงเล่า ฉันรู้ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ฉันก็เลยไม่หลับ ตั้งท่ามันก็มาได้แค่เส้นนี้ แล้วฉันก็ขีดเส้นด้วยชอล์กพอดี ท่านก็ชี้ให้ดูว่ามันจะมาได้แค่นี้ มันจะเข้ามาไม่ได้อีก ตะขาบตัวนี้ถ้ากัดไข่เข้า ตายเป็นแน่ จะบวมทั้งตัว ดีไม่ดีเข้าไปอยู่ข้างใน เขาต้องการให้กัดเป็นพิษด้วย แล้วก็เข้าไปในตัว เราก็จะตายทันที พระทุกองค์ถืออาวุธอยู่แล้ว เครื่องมือทำงาน ตั้งท่าฮึดฮัด จะเข้าไปจัดการกับเจ้าลาว ท่านก็เลยโบกมือว่าไม่ควร เราเป็นพระ ทำอย่างนั้นไม่ได้ ช่างเขา มันเป็นกรรมของเขานะลูกนะ มาปรึกษากันอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราทำเขา เราก็บาป แต่ของเขา เราส่งคืนกับเขา เราไม่บาปนะลูก มันของของเขา เราจะคืนให้เขาดีไหม ทุกองค์พร้อมใจกันบอกว่า ควรคืน แล้วหลายองค์ก็บอกว่า คืนแล้วให้มันตายไปเลย ท่านก็ยิ้ม ตายไม่ได้หรอกลูก เราตั้งใจให้ตายไม่ได้ เราบาป ศีลขาด ถ้าเราคืนเขาไปแล้ว เขาจะตายหรือไม่ตาย มันก็เรื่องของเขานะ เจตนาเราตั้งใจเฉพาะคืน ทุกองค์ก็พร้อมใจกันว่าควรทำแบบนั้น ท่านก็เอาหวายวนกลับ มันขดอยู่นี่ ก็วนทวนไปทวนมา และปรากฏว่า เจ้าตะขาบเหยียดตัวตรง เมื่อเหยียดตัวตรง ท่านก็เอาหวายเคาะกระดานสามที เสียงกึกกึกกักกัก พอกักที่สาม เจ้าตะขาบวิ่งปรื๊ด และมันก็หายไปทันที ทั้งๆที่มีฝา มีหน้าต่างก็ปิด หาทางลอดไปก็ไม่ได้ ตัวมันใหญ่ขนาดแขน ไม่ทราบว่ามันมายังไง ในเมื่อไล่มันไปแล้ว ท่านก็สั่งรีบเข้าไปในป่าช้าด่วน ไปหาเจ้าลาวเดี๋ยวนี้ มันจะตาย นั่นเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกเราก็ปล่อยให้มันเป็นผีไปแล้ว นี่หลวงพ่อปาน พวกพระก็รีบวิ่งไป ตะเกียงก็ถือไป ตะเกียงรั่ว ที่ไหนได้ แป๊บเดียวเท่านั้น ปรากฏว่าเจ้าลาวนอนครวญคราง ตัวใหญ่เบ้อเร่อ ไม่ใช่ตัวอะไรใหญ่ ตัวลาวมันใหญ่ มันบวม หามเอามา หลวงพ่อปานก็สอบสวนว่า เอ็งทำตะขาบมาใช่ไหม มันก็รับว่าใช่ ท่านก็เลยบอกว่า ฉันไม่ได้ทำเธอ นี่ฉันส่งกลับให้เธอ เธอไม่เก่งจริงเลย ท่านก็ถามว่าจะรักษาไหม เขาก็บอกว่า ขอให้รักษา ท่านบอกว่ารักษาก็ได้ แต่ต้องสัญญาก่อนว่า หนึ่ง ต้องเลิกให้วิชานี้ สอง ต้องยอมบวช สาม ต้องเจริญพระกรรมฐาน ทำได้ไหม ทีแรกมันเสียใจ บอกบวชได้ กรรมฐานได้ แต่วิชานี้ขอให้ทำต่อไปได้ไหม ท่านบอกว่าถ้าต้องการทำวิชานี้ต่อไปก็เชิญตาย เชิญปวดไป ฉันไม่แก้ ในที่สุดมันปวดหนักเข้า มันก็ยอมแพ้ หลวงพ่อปานก็ให้พระสวดมนต์บทหนึ่ง สวดอะไรจำไม่ได้ พอสวดจบ ท่านก็บอกว่า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป วิชาของเธอที่เรียนมาในด้านไสยศาสตร์ ฉันถอนหมดแล้ว เธอใช้อะไรไม่ได้อีก จงตั้งหน้าตั้งตาทำความดี ทำบุญกุศล บวชแล้วเจริญกรรมฐาน แม่ ฉันร้องไห้เสียเกือบแย่ แล้วท่านก็ให้การรักษา ทำน้ำมนต์ให้มันดื่ม พอดื่มเสร็จประเดี๋ยวเดียว สักประมาณห้านาที ก็เริ่มปวดอุจจาระ การปวดก็คลายตัว พอไปถ่ายอุจจาระ แทนที่จะเป็นอุจจาระธรรมดาออกมา กลายเป็นโซ่ขนาดย่อม หล่นลงข้างล่างดังปรืด เสียงถ่ายดังสนั่น แต่สิ่งที่ออกไปไม่ใช่อุจจาระเลย กลายเป็นโซ่ทั้งเส้น หลวงพ่อปานก็ให้พระคีบมา เอามาให้ดู ถามว่านี่โซ่ที่เธอเตรียมเอามาจะให้ฉันใช่ไหม มันก็รับว่าใช่ เป็นอันว่าวันรุ่งขึ้นก็บวช พอบวชแล้ว ลาวคนนี้ ภายในพรรษาเดียว ก็สำเร็จอภิญญาหก ด้านฌานโลกี นี่แหละครับท่านผู้ฟัง วันนี้รู้สึกว่าได้เรื่องมากเรื่องด้วยกัน เอาเรื่องเบ็ดเตล็ดมาเล่าให้ฟัง ไอ้การเล่านี่ มันก็แสลงกับโรคกระเพาะเหมือนกัน รู้สึกว่าอาการเครียดเกิดขึ้นมาก จะรีบเลิกเสีย เรื่องมันยังไม่จบก็ทนเอา ไปหาหมอให้ช่วยรักษาเอา แต่ถ้าว่าไม่ช้าก็ต้องพยายามให้จบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายมันชักจะไม่ค่อยดีแล้ว เอาล่ะ สำหรับวันนี้ เหลือเวลาแค่นี้ วันนี้ก็เป็นอันว่าหมดกันแค่นี้นะ ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงมีแก่ทุกคนที่รับฟังทุกท่านเทอญ